หนุ่มวอร์มโทมสุด
จับเวลา
ๆส้ม
จับเวลาค่ะ
ได้ไปหรอ
โอ้
พี่บอส พี่บอส
โอนหายหวัดยังอ่ะ หายหวัดยังครับ โอ้ย
วัดนิดหน่อย ติดคนนี้
Are you hungry?
โอ้ยเธอแบ่งปันหวัดกันเหรอ เธอแบ่งปัน
ครับ
แบ่งปันหวัดกันเหรอ
แบ่งอะไรนะ
หวัดหวัดหวัด
ถ่ายทอดมาให้ผม แล้วตอนนี้ผมจะถ่ายทอดกลับไป
โอ้
อุ้ยคุณมาจับมือผมทำไม
เฮ้ย
หลบจับมือนะ
เฮ้ย
อย่านะ อะไรครับแม่จอน
ทำอะไรทำไปเลยไม่มีใครเห็นหรอก 오랜만이에요. 보고 싶어요. ขอบคุณทุกคนที่มาหานะครับผม Thank you guys so much for coming today.
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณเหมือนกัน
มี
มี fan meet เดี๋ยวมี fan meet ครับ
แฟนมีตวันที่18พฤษภา
โอ้
เอาวันที่9ก่อน เอาที่9ก่อน
กดบัตร
ใช่
EP 8เป็นไงบ้าง
โอ้ยดีมากเล่นดีมาก
นี่จริงเหรอ
เจอโลกไหนต้องบอกด้วย
ไรสา อะไรนะครับ
พี่ไม่ชอบน้ำตา
ทำไมชอบโลก3เหรอ แต่ว่าโลก3เนี่ยจะได้ดูใน EP พิเศษ
ใช่ ขอพี่เมย์บอกว่าสองพี่เมย์บอกว่าโอเคหนึ่งในนั้น แล้วก็ออกมาเลยประกาศขายบัตรเลยอ่ะ
ก็โปสเตอร์ออกมาแล้วแหละ ผม spoil ไปเนี่ยโปสเตอร์ออกมาแล้ว
ออกแล้วออกแล้วแล้วค่ะ
ว่าน่าจะได้ดูในโลกที่เราไม่รู้จักกัน
คืนขอจุ๊บหน่อย พี่บอส
หล่อมากวันนี้หล่อมากเลยอะ
มีโลก ไม่รู้อ่ะ
เดินเลยค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ Thank you so much for coming today
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายดูแล
บ๊ายบาย
พักผ่อนเยอะๆนะ ดูแลสุขภาพด้วย
มีแต่แม่
<laughs>